พวกย่ามุนอนมัตนมาตุทางใดสนวันหน้าผือทางใดฮึฮะออาอ,ออกไปนี่วะคือเคยมาบาอกฮึเออ,อบบเออ,เอ,อมันคือเป็นคุณคุณอยู่แต่ว่ามันจืออะไร <c oughs> เออเห็ล้วหัดหัดมาภาวนาแน่มองมันติพ้นแท้ๆนั่นนะอืนสัมมาอันสัมมาทานสัมมาอันเบิงเคยซื้อแล้วมันไม่มีประโยชน์อีย่างท่านก็มีประโยชน์ถือว่าแต่ไม่เห็นที่เห็นแล้วก็ไปเบอกกันที่ซื้อได้เพิ่นเราดีดีสันเนาะเบอรดีดีอยู่บาทแต่ของไปหัดบาทปัญหาจมให้ลูกให้หลานมาสั่น เรื่องภาวนามันเป็นเรื่องให้รู้ภาวะความรู้สึกของเจ้าของเข้าพยายามสิสควบคุมความรู้สึกของเจ้าของคำว่าความรู้สึกนี่คือความรู้สึกทั้งใจความบ่พ่อใจความพ่อใจกับความบ่พอใจเด้อตัวพ่อใจกับบ่พ่อใจนั่นตัวนั้นแหละสิเป็นภพเหตุแห่เข้าไปเวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าก่อนที่สิพ่อใจหรือบ่พ่อใจก่อนสะเกิดอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกที่พ่อใจละบ่พ่อใจนี่มันก็นต้องขิดก่อนเนี <Yeah. S 1> ่ยเพิ่นก็เลยว่าให้มาภาวนาพยายามวควบคุ้มความคิดบ่อยมันก็เกิดอารม <Yeah. S 1> ณ์เออข้าก็เลยหาวิธีคขดคิดอันเดียวคิดไม่ขิดแทนเออเอาคําว่าพุทธโธมาขิดแท่นซะก่้อนเออบัี้ถตาประกอ <Yeah. S 1> บแนรรกบนกันกับลมให้ใจไปเลิกกายเป็นว่าพุท่านุสติก็ยุให้หันอานาปนาสติก็ยุในห,หันเออ ต่ห้าวันภาวนาพุทโทพุโทโธเข้าไปเรืเ่อยๆมีอาการขนลุกขนพองมีอาการโยกโยก,ยกสั้นๆนี่สิแสดงว่าห้าเริ่มเป็นผู้มีชาติจากเริ่มเข้าชาติแล้วห้าก็สิเห็นประคองความรู้สึกเข้าไ้บ่ใหามันออกไปทั้งรั่งคนนั้นเฉียดผู้นี้ <c oughs> มันจังสิว่าไปนรกจะเข้าใจได้ว่าตายแล้ว,ลวจังสิไปจกปะะักว่าล่ะตายแล้วออกจากนี้แล้วจังสิไปได้ มันไปทั้งที่เป็นเป็นเน้อความรู้สึกที่เหาพอบ่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของเนี่ยศูนย์โมโห,โหอยู่ในห่างก็โมโหอยู่ในใจของเจ้าของนะสแสดงอาการลักษณะ่าท่างนันน,นนันนี่ออกมากเนี่แหละเห็นจังใดเข้าสีขวบคูม่มันใดคนจึงให้มีภาวนา <c oughs> ให้มันท่านความรู้สึกยายมันเกิดความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึก,กที่พ่อใจอะไรบ่พอใจ,อใจ <c oughs> ก็เลยมีคําคิดแทนก็คือพุทโธนั่นเอง นแนบกันกับล่มให้ใจพูดโทษกับร่มหา้ใจร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอาการปิติกเกิดตัวนี้แหละตัวห้าสิงหจักคําว่าเริ่มหัจักคาว่า,าสุขอันปราศจากวัตถุสิ่งของความสุขความอิ่มความเย็นความเย็นใจบุญเกิดระบาดบุญมั่น,นคือความรู้สึกที่สงบเย็นในตัวเองเด้อ บ่ได้เล่ารอนบ่ได้กังวลบ่ได้ไปหวังบ่ได้ไปปรารถนาบ่าไปลอไ่อไผยเกียรติไผหักไผยได้บุญจริงๆให้ห้างหุจักความสงบจิตเย็นใจของเจ้าของปราบปลื้มอยู่ในจิตของเจ้าของต่างหากคนเฮาส่วนมากเอาข้าว่าบุญนั่นไปเป็นพิธีแต่ถวายท่านหลายๆเห็ดปรกกาทินเห็ดผ่าป่าก็ว่าใส่น้ว่าบุญบุญจริงๆคือความสงบเย็นในเจ้าของพี่นั่นอันเกิดจากการให้ท่าน แทนเฮาให้ท่านเข้าปั้นนึ่งกระซังแต่เฮาาหายท่านตัวนี้แล้วเฮาเกิดความสงบเย็นใจอิ่มปลื้มเข้ามาน่ะนั่นเป็นบุญอ,อแต่ว่าส่วนมากมันหายท่านนิดหน่อยแต่ว่าขอมากขอถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมั่งขอแจกคพอดหมั่งขอไปเออห้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกหลานผู้ขาให้เป็นเจ้าเป็นนายขอไหลไปเลยนะคือคือลูกเจ้านั่นแหละเออ เขาไปเลี่ยนหนังสือเขามีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยนะเออเขาฝึกหัดตนเองเขาแรงเขาวิ่งเขาเลยแข็งแรงเขากระสอบภาคร่างกายได้เออเขามีวุฒิการศึกษาประกอบกันกับนั่นเขาจึงไปสอบได้เนี่ยหลายๆคนที่ว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอันนี้เอาคนริเลียนไปดูมันมีสิิธิ์สอบอยู่บ่าเนาะเออให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดนบันดาลที่มันเปลี่ยนเลยมันสิเป็นไปได้อยู่บ่เอาตัสินไปสอบเป็นผู้บ่าเขาสิหลับอยู่บ่ <laughs> เลี่ยนกับบอเลี้ยหยังกับบอมีนั่นแหละุกอยางมันต้องมีเหตุมีปัจจัยเด้อยแต่ว่าให้พวกเข้าเข้าจะข้าว่าบุญแท้คือความสงบจิตเย็นใจของเจ้าของเอง <ś led> จนจนเกิดอาการปลื้มปิติออกมาภายนอกมีการขนลุกขนพ้องแต่ว่ามีความอิ่ม <ś led> มีอาการปลื้มคือจังนามตาไหลมีความอิม <ś led> ม่มจากอะไลอิม่มใจเนี่นะ แต่จังแมนบุญบนีิบุญที่ง่ายที่สุดคือบุญอันเกิดจากการภาวนานั่นแหละท่านกับห้มีคือกออารเวลาใดก็สร้างแต่ห้องภาวนาจิตสงบใดแม้มีอาการคนหลุกมีอาการตัวนี้นั่นแหละศีลส,สมาธิปัญญาร่วมอยู่ในอันเดียวกันแล้วศีลก็คือว่าห้องบอมมีจิตใจไปทำลายทำไร้ไผออ่ไปเทศให้ผูดด้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตล้วรั์รรสินทั้นคนละสัตว์นั่นก็ก็เป็นศีลหมดรละ นี่แหละจังหวะความสงบเย็นนี่ประกอบไปโดยบรรทุกย่างในหันทั้งศีลทั้งสมาธิสมาธิไปไวาจิตตังมันในความสงบอบ่คิดพุ่นคิดพี่ถ้าคิดพุ่นคิดพี่คิดหาผู้นั้นหาผู้นี้สร้างพุ่นสร้างพี่มันบ่สงบเด้ภาวังค่าคิดภาวามันค่าคิดเลื่อนวาศีลมาจิตตังมันในความสงบอันนี้แล้วมันบ่คิดไปหักไปสร้างภายแล้ว สมาธิก็เกิดจิตตังมั่นกันในความสงบแล้วปัญญามันก็มีรอบรู้ในหันแหละมันก็เห็นโอ้อันนี้เนาะพ่นว่าซุขได้อันเสมอโดยความสงบบ่มีเนาะนี่มันก็เห็นแหละแ้วมันก็บ่า่อยอยากไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านแตงว่ามันบ่ได้ไกลแต่ว่าอังสันให้เขาผ้ามาตัวแล้วเข้ามาถิ่มไว้นีเนาะพอได้แล้วกินหอดห้านแห้งขักานนี่ยบอ มืคอยฝึกหัดดัดไปเรื่อยๆสะสมไวแน่ <c oughs> โชวสิผ้าเกิดผ้าตายแต่แทคือการสร้างสมความรู้สึกไว้ในจิตนี่เด้ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจสองอย่างนี่หนึ่งเด้อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจเออตายแล้วมิตรผู้บอกกันไปที่ชอบที่ชอบเนาะ <c oughs> มันชอบบางไดมันเห็นบางไดมันชินอยู่บางไดมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจอยู่บางไดมันกลับไปเกิดบางหันแหละแหละอารมณ์ที่ชอบเป็นสั้น S <S แต่ว่าเฮ้าเนี่ยหูจักแล้วท่านแลวความพอใจแล้วบ่าพอใจหูจักแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปบังเกิดเกิดทุกข์บุเฮ้าจึงทําจิตให้มันเป็นกลางไห,หนเหตุใดเฮ้าสิกางในได้นี่แหละเป็นอุเบกขาเนั่นเองอจึงมีการฝึกหัดภาวนาจิตที่ถูกโลกกระทำกระท,ทบแล้วบวันไหวบ่าหักไผลบ่สร้างไผลบ่ยินดีบ่พอใจบวยังกับไผลเรื่อยๆนั่นแหละจึงเรียกว่าอุเบกขา แม้นมีการกระทบกระทั่งกันอยู่แต่ว่าบัานาำขามาเกิดความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกพ่อใจแล้วพอพอใจบ่จเกิดเมื่อก็ดับละคำว่านิพพานแปลว่าดับแปลว่าเย็นแปลว่าเบ่เร่าร้อนกังวลนอีหยังมีความเป็นกลางว่างอยู่จังสันของมันเดออคำว่านิพพานนั่ะพวกเจ้าจะไปหาความหมายไกลแต่ย่ำใดกระางแต่ลมหายใจของเฮาดูเป็นหนึ่งเดียวแน่นิ่งบ่ขิดพุ่นบ่นคิดผี่ว่างๆว่างๆจง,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 งสันบอกอารมณ์บ่ถือ บทพรวาวันมันว่ามีอารมณ์ได้แตออ่อุปมาอุปไมยดูดังอากาศซื่อนั่นแหละมันก็เป็นนิพพานแล้วง่ายๆมันเป็นสื่อมันซื่อได้อันคำว่าดับคำว่าเย็นนิพพานก็บคาม,มาเปรียบแต่คว่าดับเย็นมั่งอ,อว่างว่างปล่อยว่างแต่ว่าปล่อยว่างก็ต้องประหยังเขามาคิดตัวนั่นแหละจกกังหวะคำว่า,าปล่อยว่างอีหลีคือย่านําเขามาคิดท่านี่แต่พอคิดแล้วมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจพอพอใจมาจากสี ก็มันรูท่านหรอนั่นแหละจึงมีการฝึกอาศัยลมหายใจเท่านั้นแหละลมหายใจเป็นของบ่ไส้ทืิอได้ขายก็ไผ่ดอกผู้ดังก็เป็นของเท่าเองบริหาอุปกรณ์เมื่อเพิ่มอย่างอีกเพียงแต่ว่าเตรียมจิตใจของจากองเองนะคำว่าสมาธิบ่เม่นวาสิมานังอย่างเดียวเด้อ,อการรักษาอารมณ์รักษาบ่ให้อารมณ์เกิดนั่นเองจิตตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขานี่เรียกว่าที่สุดของสมาธิ มันก็เป็นนิพพานนั่นแหละจะไปคิดว่าเป็นของไกลจะไปคิดว่าต้องเป็นของพระเออของทุกคนนั่นแหละผู้ใดเข้าถึงใด้ทั้งมัดไออด้บัดทุกคนผู้ใดทําจิตเป็นกลางให้วางปล่อยวางปราศจากวามคิดได้แล้วก็เป็นอันว่าว่างอย่างยิ่งนั่นแหละนิพพานเป็นสัน้ว์เอาพอละ Sahari waha pura itu binang petanang buka petil, itu tang peti tang kumhang di pamewak semit i nice. ว่าตัวซาวะกัสังโคสังคังน้ำมาโมาทุพุทธานังนามาโมทุทิยานะโมาม,มุต,ตาน,านามามังนะโมมุติยานะโมาสาพัพพิยุตตยานะเอเตินะสัจเจนะ ถ้สังนังลังรูกีจะสะโทลกับมิงมานะสัมภาวะเยอปิริมานังพุทธูกรมธรรมันท์ุติสามพุทธพุทธางิารสางพุนธามสารสามพุทธางฆังสารพัทธามฉต ทางชีวิตศะนะนักศักาจนะจอันตรา,ายุกาตุงตะท้ามีหุณ